สวัสดีท่านผู้ชมทางช่อง YouTube นะครับ ช่อง NakornStlyElec Channel นะครับ วันนี้จะมารีวิวการซ่อมโซนี่นะครับ ตัวนี้ 48 นิ้วนะครับ รุ่น KDL 48R550C นะครับ อาการเดี๋ยวมาดูนะครับ ก็นะครับหลังจากแกะฝามาก็จะมีแค่นี้ครับ supply ต่างหากครับ supply แยกนะครับ จ่ายไฟเป็นอะแดปเตอร์นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับ นี่ครับ เปิดมาก็ เป็นอย่างนี้นะครับ แบ็คไลท์ติดนะครับ มืดนะครับ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ นี่ครับ แบ็คไลท์ติดนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ ขัดสายแพรนะครับ สองเส้นนะครับ ด้วยแปรงนะครับ ฉีดสเปรย์ไปใส่แปรงนะครับ WD40 เดี๋ยวลองดูครับ สเปรย์ฉีดใส่แล้วก็ ถอดสายแพรแล้วก็ขัดนะครับ ตัวนี้ถอดนะครับ ต้องกดปุ่มสีดำสองปุ่มลงนะครับ แล้วดึงออกนะครับ ดึงถอยออกมาจับตรงนี้ดึงก็ได้ครับ ดึงถอยออกมานะครับ ต้องกดนี้ค้างไว้ก่อนนะครับ ต้องใช้สองมือครับ อีกมือหนึ่งดึง อีกมือหนึ่งกด กดแล้วดึงถอยออก ส่วนตัวนี้ก็งัดขึ้นนะครับ เรียบร้อยครับ ตัวนี้ดูกันเบื้องต้นครับ แก้หลักการเบื้องต้นก่อนครับ ถ้าไม่ได้จริงก็ยกขาช่างครับ ตอนนี้ โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นไหม เดี๋ยวเสียบ มีโซนี่มาแล้วครับ เมื่อกี้ก่อนหน้าที่ลองครั้งแรกผมก็ลองกดปุ่มเร่งเสียงกดอะไรดูแล้วครับ ที่ปุ่มนี้มันไม่ขึ้นเลยนะครับ ทีนี้มันมานะครับ มาแล้วผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันจะหายไปหรือเปล่า เดี๋ยวลองดู สักครู่ครับ ก็ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมจะยกขึ้นดูแล้วก็ลองกดปุ่มพวก จริงกดไปเลยก็ได้ครับ ตอนนี้เปิดเครื่องอยู่ครับ กดไปเลยก็ได้ครับ มันจะขึ้นที่หน้าจอครับ ถ้าไม่ขึ้นแสดงว่าเครื่องยังไม่ผ่านครับ กดแล้วก็ยกดูเลยครับ ไม่ผ่านแล้วครับ เงียบไปแล้วครับ ไม่มีอะไรขึ้นนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ต้องรื้อดูแล้วครับ อันนี้แกะแผงเหล็กที่บาร์จอเพราะว่ามันมาเข้า ที่จอเลยครับ มันไม่มีทีคอนนะครับ โอเคครับ โซนี่นะครับ เกือบไม่รอดนะครับ ตัวนี้ ดูครับ IC ผมได้เปลี่ยนเลยนะครับ ก่อนเปลี่ยนนี้ผมก็ตัด CKV ดูก่อนนะครับ นี่ครับ ตัดแล้วบัดกรีเข้าคืนหมดครับ no cut นะครับ ไม่ตัดนะครับ อันนี้ no cut นะครับ ใส่เข้าคืนหมดนะครับ ไม่หายนะครับ ยิ่งตัดพวก CKV และ Common ออกครับ ภาพยิ่งไม่มีเลยครับ ตัดมาตัดปุ๊บ ภาพไม่มีภาพหายแล้วก็เป็นเส้นแนวตั้งนะครับ เป็นคืบหนึ่งคืบหนึ่งแนวตั้งเนี่ย แนวตั้งจอนะครับ จน IC ก็เปลี่ยนแล้วก็ จะคืนนั่นแหละครับพูดง่ายๆทำมาแต่ว่ายังติดใจว่าทำไมมันยังมีภาพอยู่แต่มันหายพอเปิดไม่ถึง30วินาที 20-30 วินาทีภาพหายนะครับ ก็ทำการต่อลายเข้าหมดแล้วครับตัวนี้อันนี้ก็ต่อเข้าหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดู no cut นะครับไม่ตัด ฝั่งนี้ฝั่ง R นะครับ common R เห็นไหมครับ เนี่ย common R เนี่ยผมเดี๋ยว นี่ครับ ผมเรียกฝั่ง R แล้วกันครับ common R คือฝั่งนี้ครับ อันนี้ common L L คือฝั่งนี้โอเคนะครับ ดูนะครับดูตรงสายแพร อันนี้ ขออภัยครับอันนี้ R นะครับอันนี้ L common R no cut นะครับ แล้วมาดูครับ ผมต่อข้างหมดนะครับที่ผมตัด CKV อะไร มันก็ยังหายยิ่งตัดยาวยิ่งไปกันใหญ่ครับ ภาพไปเพี้ยนไปหมดนะครับ เราจะมองเห็นว่า เนี่ยผมต่อข้างหมดนะครับนี่ครับ คือไม่ต้องตัดนะครับตรงนี้ แล้วก็มาดูตรงนี้ครับตรงนี้จะมีอยู่ตัดจุดเดียวแค่นั้นครับตรงนี้ก็ต่อข้างหมดครับ เดี๋ยวปิดแฟลชดีกว่าครับ แสงมันสะท้อน นี่ครับ มันไม่ชัดนะครับ นี่ครับผมต่อข้างหมดแล้วครับ นี่ครับ ในขณะที่ผมถ่ายอยู่นะครับ เครื่องยังเปิดติดอยู่ครับนี่ครับในกระจกนี่ครับเดี๋ยวเอากระจกมาให้ดู ตอนนี้ยังติดอยู่นะครับ เปิดหลายนาทีแล้วนะครับ นี่ครับ โซนี่นะครับ นี่ยังติดอยู่นะครับ พอดีไม่อยากจับพลิกครับโตมัน จับพลิกถ่ายมือเดียวก็เมื่อยครับ ยังติดอยู่ครับการตัดครับตัดตัวนี้ครับ ขาที่15ของขาที่15นะครับ ตัวนี้ RT RT 6930นะครับ RT 6930เดี๋ยวสักครู่ครับเดี๋ยวเขียนให้ดู นี่ครับ ผมจะแนะนำ ตัวนี้ครับตัวนี้จะไม่ตัด CKV ทั้งสิ้นครับ no cut ครับ CKV no cut ไม่ตัดเลยครับ ลายพื้นที่เขียนตรงนี้ว่า CKV นะครับมันจะมีฝั่งที่จะมองชัดกว่าเดี๋ยวสักครู่ครับ จะพูดครับ นี่ครับ CKV จะอยู่สองข้างครับ ทั้ง L ทั้ง R นะครับ CKV นะครับ no cut นะครับ ห้ามตัดเลยครับ ตรงเนี้ยผมต่อเข้าไปหมดแล้วนะครับ ลองทำตัดแบบผมดูก่อนนะครับ ในกรณีเปิดมาภาพมีประมาณ 20 วิถึง 30 วินาทีครับ เกือบครึ่งนาทีครับ 20 วิถึง 30 วินาทีนะครับ นี่ครับ no cut นะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็คือตรงนี้ครับ CKV นะครับ ก็คือตรงนี้ อันนี้ครบครอบนะครับครอบ R คือตรงนี้สายแพรตรงนี้ครับ อันนี้ครอบ L คือตัวนี้ครับนะครับ ผมเรียกงี้นะครับ เพื่อจะดูไม่สับสนนะครับ ตัวนี้คือ AC RT 6930ก็คือตัวนี้ครับ RT 6930ขานะครับ ขาของ IC ครับ15 16 17ก็คือตรงนี้ครับ15 16 17นี่ครับ ตรงนี้จะเป็นขา ตรงนี้จะเป็นขาดึงครับหนึ่งจะอยู่ตรงนี้ครับนี่ one two three four จนถึง15 16 17ตรงนี้ครับนี่ครับพอเข้าใจนะครับ15นี่คือ pin 15ครับ จะวิ่งมานี่มาที่ครบ L คือขา pin 15ตัวนี้ ก็คือตรงนี้ครับ ก็จะนับกันมาครับ นับเส้นเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8จนถึง15ครับ ตรงเนี้ย1จนถึง15ก็คือตรงนี้ครับ เนี่ย VSS 7.6 V ก็คือตรงนี้ แล้วลายมันจะมานี่เนี่ยผมต่อเข้าหมดแล้วนี่ลายมัน ผมต่อเข้าแล้ว no ตรงนี้จะไม่ตัดนะครับ ตรงนี้จะไม่ตัดคือขา15นะครับ อันนี้ common L ตัวนี้ก็ไม่ตัดนะครับ com L ตัวนี้ก็ไม่ตัดนะครับ no cut นะครับ ตัวนี้ com R อันนี้ก็ no cut นะครับ ขา3 1 2 3 1 2 3คือตรงนี้ครับ นี่ครับ มันจะมีนี่ครับ1 2 3นี่ครับนี่ครับ com R ก็คือตรงนี้ อันนี้ผมต่อเข้าครับรอยต่อครับเนี่ย no cut นะครับ นี่ com R ก็ no cut นี่ต่อเข้าหมดแล้วครับ no อันนี้ no cut นะครับ นี่จะมาตัดจริงๆครับ cut ตัดจริงๆคือขา ตัดจริงๆคือขานี่นะครับ ขา pin 15 pin 15ตรงนี้ครับ com R ตรงนี้ครับ15ตรงนี้ cut ครับ ก็คือตรงนี้นี่ครับ ผมตัดอยู่นะครับ นี่ครับ นี่ cut ออกนะครับ ตัดนะครับ คืออย่างนี้ครับ เดี๋ยวก่อนครับซูม หยุดคลิปก่อนครับ นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือพิน15ตัวนี้ ก็คือ VSS สักครู่ผมมือเขียนนะครับ นี่ครับ พิน15คือ VSS 7.6 ลบ 7.6 นะครับ ก็คือ15ตัวนี้ อันนี้ก็เหมือนกัน15นะครับ แต่จะตัดคือครอบ L 10 พิน15ตัวนี้ เดี๋ยวตรงนี้ครับดูนะครับ ให้ทำการตัดนะครับ นี่ครับตัดนะครับ นี่นะครับ ให้ตัดนะครับ ครอบ R ตัวนี้ครับ Chip on Film ก็คือแผ่น ลายปริ้นตรงนี้ครับ ก็คือลายตรงหัวตรงนี้ครับเนี่ยที่ผมซูมให้ดูตอนแรกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้ครับ ก็คือตรงนี้ตัดออกนะครับ15นะครับ ตัดแค่เส้นเดียวตรงนี้ครับ ตรงนี้เหมือนเดิมหมดอย่าเพิ่งไปตัดนะครับ เดี๋ยวจะต่อยากครับ ลองทำแบบผมดูก่อน ถ้าได้ก็คือได้ อย่างผมนี่ลุยมาหมดครับตรงเนี้ย ต่อเข้าคืนแล้วครับ ลุยหมดแล้ว อันนี้ก็ลุยแล้ว IC นี่เปลี่ยนหมดแล้วครับ อันนี้ก็ลุยตัดละ สรุปว่า อันนี้ไม่ต้องไปยุ่ง ยุ่งแค่ ครบ R ลองตัดดู ถ้าไม่ได้ตัวนี้ ถ้าตัดตัวนี้จบเลยครับ ภาพไม่มีเลยครับ สองตัวนี้ถ้าตัดคัดปุ๊บเจอ ไม่มีภาพนะครับ ส่วนตัวนี้ ตัดแค่นี้โอเคเลยครับ ตอนนี้ก็ยังใช้ได้ ผมอธิบายเขียนกันมาเดี๋ยวมาดู นี่ครับ ยังมีอยู่นะครับเนี่ยครับ โอเคครับ เดี๋ยว ถ่ายรูปเก็บไว้ เดี๋ยวผมประกอบเข้าครับตอนนี้ หยุดคลิปกันครับ ตอนนี้ก็ประกอบฝาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ มาลองภาพกัน นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ปกติเปิดไม่ถึง20วินะครับ20วินาทีนะครับ นะครับ ดูกันนะ20วิถึง30ไม่ถึง1นาทีก็ดับแล้วครับ ขึ้นโซนี่ครับ นะครับ ที่มันดับไปเฉยมันไม่มีเส้นไม่มีการเต้นการอะไรของจอเลยครับ ภาพไม่เต้นไม่ดิ้นนะครับ ดับไปดื้อๆเฉยๆนะครับ แต่ backlight ยังอยู่นะครับ ใช้ได้แล้วเดี๋ยวผมลืมไปกดเปลี่ยนภาพ ใช้ลูกค้าไม่ได้จูนไว้ ก็ เดี๋ยวต่อกล่องนะครับ มาแล้วครับ ใช้กล่องครับ ก็รอดูมันรันไปครับ ปกติถ้ามันไม่ดีมันก็ดับไปแล้ว จะเจอแสงไฟเงาสะท้อนหน่อยครับ นี่ครับ โอเคเลยครับ ภาพสวยใสนะครับ คลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมทางช่อง NakornStlyElec Channel ด้วยครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม